กราบสวัสดีค่ะพี่ๆวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพระเครื่องพระบ้าน อี พี ที่ แปดสิบเจ็ด ค่ะพี่ๆกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะพี่ๆสวัสดียามบ่ายค่ะพี่ๆจ๋าตรงนี้คือช่องทางการติดต่อนะคะ พระเครื่องพระบ้านเบอร์ติดต่อเบอร์ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด แปด เก้า แปด ค่ะ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด แปด เก้า แปด ค่ะพี่ๆคะเบอร์นี้แอดได้ทั้ง ไอ ดี ไลน์ แล้วก็แบบเบอร์โทรเลยนะแอดได้ทั้ง ไอ ดี ไลน์ แล้วก็แบบเบอร์โทรนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ที่เข้ามารับชมครั้งแรกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องให้น้องด้วยพี่นะ จะได้แจ้งเตือนรับชมคลิปก่อนใครนะคะ วันนี้เรามาเปิดราคาเดียวเลยพี่ๆหลักร้อยราคาเบาๆองค์ละสามร้อยบาทค่ะโอนจะส่งฟรีปลายทางบวกห้าสิบบาทนะ รายการละสามร้อยบาทพี่โอนจะส่งฟรีปลายทางบวกห้าสิบบาททุกรายการนะคะจัดส่งเป็นของระบบไปรษณีย์ไทยค่ะพี่ๆวันนี้จะส่งเป็นของระบบไปรษณีย์ไทยนะ ถูกใจรายการไหนแจ้งรายการพร้อม มี พี นะพี่ๆนะถูกใจรายการไหนแจ้งรายการพร้อม มี พี นะคะเดี๋ยวไปเริ่มกันที่รายการแรกสำหรับ อี พี นี้พี่นะ รายการที่หนึ่งนะคะ รายการแรกเป็นพระปิดตาหลังแบบค่ะพี่องค์นี้นะรายการที่หนึ่ง สามร้อยบาทนะคะ องค์นี้นะคะพี่ๆเป็นรายการที่หนึ่ง สามร้อยบาทนะพระปิดตาหลังแบบนะคะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่สองค่ะ รายการที่สององค์นี้ก็เป็นพระปิดตาพี่นะรายการที่สององค์นี้เป็นพระปิดตานะคะ สามร้อยบาทนะรายการที่สองนะคะสามร้อยบาทนะพี่ๆนะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่สามค่ะรายการที่สามเป็นหลวงพ่อเงินนะคะ พิมพ์นิยมนะพี่นะรายการที่สามเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมสามร้อยบาทนะคะรายการที่สามนะ องค์นี้เลี่ยมกรอบไว้พี่นะรายการที่สามเลี่ยมกรอบไว้นะคะ องค์นี้นะพี่ๆนะเป็นรายการที่สามนะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะพี่ๆท่านใดที่รับชมไม่ทันขอรูปเพิ่มเติมได้ทางไลน์พี่นะเดี๋ยวหนูปักหมุดช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปนะคะ รายการที่สี่ค่ะเป็น คล้ายๆเป็นกิ่งนะพี่นะเป็นพิมพ์สุโขทัยนะองค์นี้นะ เป็นพิมพ์สุโขทัยพี่นะองค์นี้นะคะสามร้อยบาทนะรายการที่สี่นะคะ องค์นี้สามร้อยบาทรายการที่สี่ค่ะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้าเป็นพระหูยานนะคะเนื้อชินนะรายการที่ห้าเป็นพระหูยานเนื้อชินพี่องค์นี้สามร้อยบาทนะ รายการที่ห้านะคะรายการนี้สามร้อยบาทนะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่หกค่ะรายการที่หกเป็นพระปิดตาค่ะพี่ๆรายการที่หกเป็นพระปิดตาไม่ทราบที่นะพี่องค์นี้นะ สามร้อยบาทนะคะรายการที่หกนะคะสามร้อยบาทนะ องค์นี้พี่นะ พระปิดตาไม่ทราบที่รายการที่หกค่ะสามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่เจ็ดค่ะรายการที่เจ็ดเป็นหลวงปู่ทวดหลังเตารีดนะคะ รายการที่เจ็ดเป็นหลวงปู่ทวดหลังเตารีดพี่นะองค์นี้สามร้อยบาทนะคะรายการที่เจ็ดสามร้อยบาท องค์นี้พี่นะเป็นรายการที่เจ็ดนะคะเป็นหลวงปู่ทวดนะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่แปดค่ะรายการที่แปดเป็นหลวงปู่สุขค่ะ รายการที่แปดองค์นี้เป็นหลวงปู่สุขสามร้อยบาทพี่ๆรายการที่แปดสามร้อยบาทนะคะ องค์นี้นะพี่ๆนะเป็นรายการที่แปดนะคะสามร้อยบาทนะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่เก้าค่ะปิดตาผงกระดูกผีรายการที่เก้าค่ะพี่ๆเป็นพระปิดตาผงกระดูกผีรายการที่เก้าสามร้อยบาทนะคะ องค์นี้พี่นะรายการที่เก้านะคะพระปิดตาผงกระดูกผีรายการที่เก้าสามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบพี่ๆเป็นนาคปกนะ เป็นนาคปกรายการที่สิบสามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบสามร้อยบาทที่เป็นพระนาคปกนะคะ องค์นี้นะพี่ๆนะเป็นรายการที่สิบนะเป็นพระนาคปกสามร้อยบาทนะ สิบเอ็ดค่ะสิบเอ็ดเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมค่ะ สิบเอ็ดเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมสามร้อยบาทพี่ๆรายการที่สิบเอ็ดนะ รูปหล่อหลวงพ่อพรหมสามร้อยบาทค่ะรายการที่สิบเอ็ด สิบสองค่ะสิบสองเป็นเหรียญชินราชค่ะพี่พี่ สิบสองเป็นเหรียญชินราชสามร้อยบาทนะคะ สิบสองเหรียญชินราชสามร้อยบาทค่ะ สักครู่นะพี่พี่นะ ขออภัยด้วยนะคะพี่ๆองค์นี้นะพี่ๆนะ สิบสองนะคะเป็นเหรียญชินราชสามร้อยบาทพี่นะ องค์นี้นะคะสามร้อยบาทรายการที่สิบสองนะคะ สิบสามค่ะสิบสามเป็นพระผงหลวงปู่เผือกค่ะ สิบสามเป็นพระผงหลวงปู่เผือกสามร้อยบาทพี่ๆองค์นี้นะ รายการที่สิบสามนะคะเป็นพระผงหลวงปู่เผือกค่ะ สิบสามนะพี่ๆนะรายการนี้นะคะ สิบสี่ค่ะสิบสี่เป็น หลวงปู่ไข่นะคะสิบสี่เป็นหลวงปู่ไข่สามร้อยบาทค่ะ สิบสี่นะพี่ๆนะ หลวงปู่ไข่สามร้อยบาทนะคะ องค์นี้นะพี่ๆนะรายการที่สิบสี่นะเป็นหลวงปู่ไข่นะ สิบห้าค่ะสิบห้ารายการนี้เป็นหลวงพ่อกวยพี่ สิบห้ารายการนี้เป็นหลวงพ่อกวยสามร้อยบาทนะคะรายการที่สิบห้าพี่นะ องค์นี้นะคะพี่ๆรายการที่สิบห้านะคะสามร้อยบาทนะ สิบหกค่ะสิบหกเป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณค่ะ สิบหกรายการนี้เป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณสามร้อยบาท รายการที่สิบหกพี่นะเหรียญท้าวเวสสุวรรณสามร้อยบาทนะคะ รายการนี้นะคะรายการที่สิบหกนะพี่ๆนะ สิบเจ็ดค่ะสิบเจ็ดเป็นพระผงขุดสะค่ะ สิบเจ็ดเป็นพระผงขุดสะนะองค์นี้นะคะสามร้อยบาทนะหลวงปู่เผือกนะคะ สิบเจ็ดนะพี่นะองค์นี้นะคะ สามร้อยบาทนะ สิบแปดค่ะสิบแปดเป็นหลวงพ่อเงินค่ะพี่พี่สิบแปดเป็นหลวงพ่อเงินนะองค์นี้นะ สามร้อยบาทนะคะรายการที่สิบแปดนะ องค์นี้นะคะพี่พี่รายการที่สิบแปดนะคะสามร้อยบาท สิบเก้าค่ะสิบเก้าเป็นหลวงพ่อเงินพี่พี่ สิบเก้าเป็นหลวงพ่อเงินค่ะสามร้อยบาทรายการที่สิบเก้านะคะ หลวงพ่อเงินสามร้อยบาทรายการที่สิบเก้าค่ะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ยี่สิบค่ะพี่พี่ยี่สิบก็เป็นหลวงพ่อเงินนะ ยี่สิบนะคะหลวงพ่อเงินนะพี่นะสามร้อยบาทนะคะยี่สิบนะ องค์นี้นะคะพี่พี่เป็นรายการที่ยี่สิบนะ ยี่สิบเอ็ดค่ะยี่สิบเอ็ดเป็นเหรียญเจ้าสัวค่ะพี่ยี่สิบเอ็ดเป็นเหรียญเจ้าสัวนะ สามร้อยบาทนะคะรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะสามร้อยบาทนะพี่พี่นะ องค์นี้นะคะยี่สิบเอ็ดนะเป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญสามร้อยบาทค่ะ ยี่สิบสองค่ะ ยี่สิบสองเป็นพระสมเด็จพี่ๆยี่สิบสอง เป็นพระสมเด็จสามร้อยบาทรายการที่ยี่สิบสองนะคะ องค์นี้สามร้อยบาทพี่รายการที่ยี่สิบสองค่ะ องค์นี้นะยี่สิบสองพี่นะสามร้อยบาทนะคะ ยี่สิบสามค่ะยี่สิบสามเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะ ยี่สิบสามเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านองค์นี้สามร้อยบาทนะพี่ๆนะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ องค์นี้สามร้อยบาท ยี่สิบสี่ค่ะยี่สิบสี่เป็นเหรียญโสธรนะคะ ยี่สิบสี่เป็นเหรียญโสธรค่ะองค์นี้สามร้อยบาทรายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ องค์นี้นะพี่ๆนะเป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะคะเป็นเหรียญโสธรนะคะ สามร้อยบาทนะ ยี่สิบห้าค่ะยี่สิบห้าเป็น หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะยี่สิบห้าเป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำพี่ๆสามร้อยบาทนะยี่สิบห้านะคะ องค์นี้นะพี่ๆนะเป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะ องค์นี้นะคะพี่ๆยี่สิบห้านะหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะยี่สิบหกค่ะยี่สิบหกเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะ ยี่สิบหกเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมสามร้อยบาทนะยี่สิบหก องค์นี้นะพี่ๆนะเป็นรายการที่ยี่สิบหกนะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมสามร้อยบาทค่ะ ยี่สิบเจ็ดค่ะยี่สิบเจ็ดเป็นชินราชอินโดค่ะ ยี่สิบเจ็ดเป็นชินราชอินโดสามร้อยบาทพี่ๆยี่สิบเจ็ด องค์นี้นะคะพี่ๆเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะเป็นชินราชอินโดนะคะยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดค่ะยี่สิบแปดเป็นหลวงพ่อปานค่ะ ยี่สิบแปดรายการนี้เป็นหลวงพ่อปานขี่ไก่พี่ยี่สิบแปดนะ สามร้อยบาทนะคะยี่สิบแปด เป็นหลวงพ่อปานขี่ไก่นะยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าค่ะเป็นอ่าเหรียญหล่อแซยิกหลวงปู่รอดนะคะยี่สิบเก้านะ เป็นเหรียญหล่อแซยิกหลวงปู่รอดสามร้อยบาทพี่ยี่สิบเก้า องค์นี้นะคะพี่ๆเป็นเหรียญหล่อแซยิกหลวงปู่รอดรายการที่ยี่สิบเก้านะคะสามร้อยบาทนะ สามสิบค่ะสามสิบเป็นพระปิดตาพิมพ์ปั้นพี่ๆสามสิบรายการนี้เป็นพระปิดตาพิมพ์ปั้น สามร้อยบาทนะสามสิบนะพี่องค์นี้นะ พี่คะพี่ท่านใดที่อ่าชมไม่ทันนะพี่เนาะขอรูปเพิ่มเติมทางไลน์นะ เดี๋ยวหนูถ่ายรูปให้นะองค์นี้นะคะพี่ๆเป็นรายการที่สามสิบนะสามร้อยบาทนะเป็นพระ ปิดตาพิมพ์ปั้นเนื้อผงคุกลักนะพี่นะ สามสิบเอ็ดค่ะสามสิบเอ็ดเป็นหลวงพ่อเงินค่ะพี่พี่ สามสิบเอ็ดเป็นหลวงพ่อเงินสามร้อยบาทนะสามสิบเอ็ดนะคะ องค์นี้นะพี่ๆนะเป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะ สามสิบสองค่ะสามสิบสองเป็นพระสมเด็จค่ะสามสิบสอง องค์นี้นะพี่ๆนะเป็นรายการที่สามสิบสองนะคะสามร้อยบาท สามสิบสามค่ะสามสิบสามเป็นรูปหล่อหลวงปู่หมุนนะจังหวัดพัทลุงนะ สามสิบสามเป็นรูปหล่อหลวงปู่หมุนจังหวัดพัทลุงค่ะองค์นี้ สามร้อยบาทนะพี่นะ รูปหล่อหลวงปู่หมุนจังหวัดพัทลุงนะคะ สามสิบสาม สามสิบสี่ค่ะ สามสิบสี่เป็นยี่สิบห้าศตวรรษนะ สามสิบสี่เป็นยี่สิบห้าศตวรรษนะคะ สามร้อยบาทนะ สามสิบสี่ สามสิบห้าค่ะ สามสิบห้าเป็นพระหล่อโบราณค่ะ สามสิบห้า องค์นี้นะพี่ๆนะ สามสิบห้านะคะ พระหล่อโบราณนะคะ วันนี้มือเป็นอะไรไม่รู้สั่นๆอยู่นะพี่ๆ ต้องขออภัยนะคะ ถ้าคลิปนี้ถ่ายไม่ได้ดีนะพี่นะ องค์นี้นะ สามสิบห้านะคะ สามร้อยบาทนะ สามสิบห้าพี่นะ สามสิบหกค่ะ สามสิบหกเป็นพระปิดตาค่ะ สามสิบหกเป็นพระปิดตาไม่ทราบที่นะพี่ลุงนะ สามสิบหกพี่นะ สามร้อยบาทนะคะ สามสิบเจ็ดค่ะ สามสิบเจ็ดเป็นกุวัดพับนะคะ สามสิบเจ็ดเป็นพระผงกุวัดพับ สามร้อยบาท สามสิบเจ็ดพี่พี่ สามสิบเจ็ดนะคะ สามร้อยบาทนะ สามสิบแปดค่ะ สามสิบแปดเป็นพระปิดตา สามสิบแปดเป็นพระปิดตา องค์นี้พี่นะ สามร้อยบาทนะ รายการที่สามสิบแปดนะคะ สามร้อยบาท สามสิบเก้าค่ะ สามสิบเก้าเป็นหลวงพ่อเงินของหลวงพ่อพิษนะ พ่อเงินพ่อพิษ สามสิบเก้านะ พ่อเงินพ่อพิษ สามร้อยบาทนะ สามสิบเก้า สี่สิบค่ะสี่สิบเป็นหลวงปู่ทวดนะสี่สิบ สี่สิบเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะพี่พี่ตรงนี้นะสี่สิบนะคะ วันนี้กล้องก็ส่องไม่ชัดพี่พี่มือก็สั่น วงนี้นะพี่พี่นะเป็นรายการที่สี่สิบนะขออภัยพี่นะสี่สิบนะคะ สี่สิบเอ็ดค่ะ สี่สิบเอ็ดเป็นหลวงปู่ทวดหลังหลวงพ่อโตนะคะสี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดหลังพ่อโตพี่องค์นี้นะ สามร้อยบาทนะคะรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ สี่สิบเอ็ดพี่นะสามร้อยบาทนะคะ สี่สิบสองค่ะสี่สิบสองเป็นเหรียญพ่อกันนะคะสี่สิบสองเป็นเหรียญพ่อกัน สามร้อยบาทสี่สิบสอง สี่สิบสามค่ะสี่สิบสามเป็นเหรียญพ่อฉุยนะคะ สี่สิบสามเป็นเหรียญพ่อฉุยสามร้อยบาทสี่สิบสาม สี่สิบสามสามร้อยบาทนะพี่นะ สี่สิบสี่ค่ะสี่สิบสี่เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรนะคะสี่สิบสี่นะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรสามร้อยบาทค่ะสี่สิบสี่ สี่สิบห้าค่ะสี่สิบห้าเป็นเหรียญเจ้าสัวค่ะ สี่สิบห้าเป็นเหรียญเจ้าสัวพี่พี่สามร้อยบาทสี่สิบห้า สี่สิบหกค่ะ สี่สิบหกเป็นพระไพลีพินาศพี่ สี่สิบหกเป็นพระไพลีพินาศค่ะ สามร้อยบาท องค์นี้นะพี่ๆนะ เป็นรายการที่สี่สิบหกนะคะ สี่สิบเจ็ดค่ะ สี่สิบเจ็ดเป็นพระสมเด็จค่ะ สี่สิบเจ็ดเป็นพระสมเด็จนะ สามร้อยบาทนะพี่ๆนะ รายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ สี่สิบแปดค่ะ สี่สิบแปดเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะ สี่สิบแปด เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิม สามร้อยบาทค่ะ สี่สิบแปด องค์นี้พี่นะ สี่สิบแปดนะคะ สามร้อยบาทนะคะ สี่สิบเก้าค่ะ สี่สิบเก้าเป็นหลวงปู่สุขวัดโพไซทองค่ะ สี่สิบเก้าเป็นหลวงปู่สุขวัดโพไซทอง สามร้อยบาทพี่นะ รายการที่สี่สิบเก้านะคะ รายการสุดท้ายค่ะพี่ๆรายการที่ห้าสิบค่ะ ห้าสิบเป็นเหรียญหลวงพ่อฟักนะคะ ห้าสิบเป็นเหรียญหลวงพ่อฟักพี่นะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ห้าสิบนะ แป๊บนึงนะคะพี่ๆ ห้าสิบพี่นะ หลวงพ่อฟักนะคะ สามร้อยบาท หนึ่งถึงห้าสิบรายการละสามร้อยบาทหมดเลยพี่นะ วันนี้นะ เปิดสามร้อยบาทหลักร้อยเหมือนเดิมนะคะ โอนจะส่งฟรีปลายทางบวกห้าสิบบาทค่ะ จะส่งเป็นของระบบไปรษณีย์ไทยพี่นะ แล้วสำหรับพี่ๆท่านใดที่รับชมไม่ทันพี่ๆขอรูปเพิ่มเติมทางไลน์นะ เดี๋ยวหนู ถ่ายรูปเพิ่มเติมแจ้งทางไลน์ได้นะคะพี่ๆนะ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแจ้งรายการพร้อม อี พี นะพี่นะ แจ้งรายการพร้อม อี พี นะคะ ตรงนี้คือช่องทางการติดต่อนะคะ พระเครื่องพระบ้านค่ะ เบอร์ติดต่อเบอร์ศูนย์หกสาม ศูนย์สองศูนย์ แปดแปดเก้าแปดค่ะ ศูนย์หกสาม ศูนย์สองศูนย์ แปดแปดเก้าแปดค่ะพี่ เบอร์นี้ add ได้ทั้ง ไอ ดี ไลน์ และก็แบบเบอร์โทรเลยพี่นะ แล้วอย่าลืมนะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องให้น้องพี่นะ ปีอ่า อี พี นี้มีประมาณนี้ อี พี ที่ แปดสิบเจ็ด กับยามบ่ายวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะพี่พี่ อ่า มีประมาณนี้นะพี่ๆนะ แล้วอย่าลืมนะคะ อย่าลืมแจ้งรายการพร้อม อี พี พี่นะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะพี่นะ อี พี นี้อาจจะทำได้ไม่ดีพอพี่นะ มือจะสั่นนิดนึงนะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ